สนับสนุนโดยกูดพัท สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภารกิจภาระกูวันนี้นะคะน้องโปกูจะมาเรียนรำไทยค่ะตามไปดูกันเลย เสร็จแล้วค่ะ เราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรำกันเลย อยากรู้ว่าเรียนเป็นยังไงนะคะ เรียนเสร็จเดี๋ยวจะมาบอกค่ะ
หนึ่งสองสามยก หนึ่งสองสามยก หนึ่งเปลี่ยนมือด้วยพี่บอกสองสามยก หนึ่งสองสาม ยก หนึ่งสอง สาม
เราเรียนเสร็จแล้วนะคะสนุกมาก
เป็นไงคะได้เรียนยังไงบ้าง
ไม่สนุกก็ค่ะเมื่อยค่ะ
เมื่อยเหรอได้เรียนยังไงมั่งเล่าให้ฟังหน่อย
นี่ยิ่งท่านอนยิ่งเมื่อย
เขารำยังไงลองทำให้ดูหน่อยโชว์หน่อย
ก็ทำแบบนี้
เหรอไหนไหนทำให้ดูหน่อย
<laughs>
ทำให้ดูหน่อยค่ะ เอาไปยืนดีๆสิคะ ยืนดีๆสิคะ
แบบเนี้ย
อ๋อตั้งวงอันนี้เขาเรียกว่าตั้งวงใช่ป่ะ
แบบเนี้ย
มีเพื่อนเยอะไหม
เอ๊ะ
กี่คนเพื่อน
ไม่รู้ไม่ได้นะ
มีพี่ด้วยไหมหรือว่าเรียนเพื่อนๆหมดเลย
เพื่อพี่หมดเลยจ้ะ
อ๋อคุณน้องเล็กสุดแต่ไม่ยากใช่ไหมคะอาทิตย์แรก ใช่ไหม
ไม่ยากแต่เมื่อยหมดแล้วค่ะ
โอเค
ได้ถ่ายครูครูให้ถ่ายรูปด้วยตอนเรียนตอนเรียนเสร็จครูให้ถ่ายรูปด้วย
เหรอ แล้วหนูชอบไหมลูก
ใช่
รำไทยชอบเลยใช่ไหม
แต่ชอบเกาหลีมากกว่า
อ๋อแต่เราเรียนทำไทยโอเคค่ะ ก็เดี๋ยว
บ๊ายบายไปเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องโปกูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย